ความกล้าเกี่ยวข้องกับสามสิ่งหลักของชีวิต พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าให้เราดำรงอยู่สามสิ่งใช่ไหมความเชื่อความหวังและความรัก ความกล้าเกี่ยวข้องกับสามสิ่งหลักของชีวิตหนึ่งก็คือ กล้าที่จะเชื่อ กล้าที่จะหวังและกล้าที่จะรัก ความกล้าบวกความเชื่อ เท่ากับปลายแหลมของหอกหรือปลายแหลมของหัวสว่าน ที่ทะลุทะลวงกำแพง ที่อยู่ตรงหน้า ความเชื่อ เล็กน้อย ความเชื่อขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด คือสิ่งเดียวที่จำเป็นจริงๆไม่ใช่ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ ความเชื่อเล็กน้อย ที่ทำให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่การอัศจรรย์เกิดขึ้นจากการเอาความเชื่อที่มีอยู่ไปขับเคลื่อนด้วยความเชื่อฟังและเชื่อว่าสิ่งที่เรามีอยู่ก่อให้เกิดพลังยิ่งใหญ่ มากกว่าสิ่งที่มีอยู่ เอาความเชื่อที่เรามีนั้น ไปใช้ด้วยใจเชื่อฟังมากขึ้น เราไม่ต้องการความเชื่อที่ยิ่งใหญ่แต่เราต้องการความเชื่อที่เรามีและสิ่งที่เรามีอยู่ เราเอาไปใช้ด้วยใจที่เชื่อฟัง